วันนี้จะมาขอท้าพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพการขจัดคราบฝังลึกของผงซักฟอกน้องใหม่ Homsiam ค่ะ ไปดูกันเลย มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เสื้อขาวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทดสอบด้วยการราดซอสเข้าไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูถึงประสิทธิภาพนะคะว่าผงซักฟอก Homsiam ตัวนี้นะคะ จะขจัดคราบซอสเหล่านี้ได้หมดจดขนาดไหนเริ่มกันที่ซอสฝาเขียวเลยค่ะอ่ะเทเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ เสื้อเลอะแล้วนะคะ เสื้อเลอะแล้วซีอิ๊วขาวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ราดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำปลาค่ะอื้อหือกลิ่นแรงมากนะคะหยอกเข้าไปแล้วค่ะ และตบท้ายที่น้ำมันหอยค่ะ ภาพเหนียวๆของน้ำมันหอยแบบนี้เลยค่ะ ลงไปที่เสื้อแล้วนะคะ เลอะเทอะแบบนี้เลยนะคะ คราบหนักมากๆนะคะ ซึ่งซอสเหล่านี้เนี่ยเวลาโดนเสื้อผ้าขาวๆแล้วมักจะซักไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูประสิทธิภาพของผงซักฟอก Homsiam กันดูค่ะ เรามาเริ่มซักกันเลยนะคะ ใช้ผงซักฟอก Homsiam นะคะ คราบที่เลอะเสื้อเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เห็นถึงประสิทธิภาพการขจัดคราบค่ะ
ผงซักฟอก Homsiam ซักได้ทั้งแบบซักมือ แบบซักเครื่องได้ทั้งฝาหน้าฝาบนเลยค่ะ สัดส่วนการใช้ซักมือ สิบถึงสิบห้า ชิ้น หนึ่ง ช้อนตวง แบบซักเครื่อง แปดถึงสิบ ชิ้น หนึ่ง ช้อนตวงค่ะ ไม่ว่าจะซักด้วยวิธีไหนผลลัพธ์ที่ได้ความสะอาดไม่ด้อยไปกว่ากันเลยนะคะ แต่เพื่อให้ประสิทธิภาพของผงซักฟอก Homsiam ขจัดคราบได้ดีเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ควรแช่ก่อนซักประมาณ สามสิบ นาที แต่เท่าที่ได้ลองใช้ผงซักฟอก Homsiam ประสิทธิภาพการขจัดคราบซอสซีอิ๊วต่างๆ ก็ขจัดได้เกลี้ยงแบบไม่เหลือคราบสกปรกบนเสื้อผ้าเลยค่ะ ประทับใจมากๆ
ต้องยอมรับเลยนะคะว่าประสิทธิภาพการขจัดคราบของผงซักฟอก Homsiam นั้นของเขาดีจริง ๆ ค่ะ นอกเหนือจากประสิทธิภาพในเรื่องของการขจัดคราบแล้วกลิ่นยังหอมสดชื่นอีกด้วยค่ะ และที่ถูกใจสุดๆเลยคือเรื่องของราคาประหยัดสบายกระเป๋าค่ะ แบบนี้เนี่ยทุกบ้านต้องมีผงซักฟอก Homsiam เอาไว้แล้วนะคะ ยกให้เป็นที่หนึ่งเรื่องของการขจัดคราบเลยค่ะ